สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand นะครับผมในคลิป Deck Profile วันนี้เราจะมาเสนอ clan Gold Paladin อีกแล้ว แต่ไม่เหมือนครั้งที่แล้วนะครับผมครั้งที่แล้วอาจจะก่อนหรือหลังจากนี้จะเป็น Monarch Sanctuary ครับผมแต่ว่าครั้งนี้เราจะเสนอเกรด3อีกตัวหนึ่งที่มาในชุดนี้ครับผมก็สาย Holy Shine นั่นเองครับผมก็มีความสามารถที่เก่งกาจมาก อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันความสามารถอะไรมั่งตอนต้องบอกก่อนครับผมการจัด deck ไม่มีผิดไม่ถูกนะครับผมก็จัดตามที่เราถนัดเลย อันนี้เราจัดเป็นแนวทางให้ดูเฉยๆ เริ่มกันที่ตัวเริ่มครับผมเป็น ความ1หา3นั่นเองครับ เปิด5หา3 trigger ครับผมก็เป็น เอโปนา critical ครับผม2ใบ แล้วก็ cri ใน TD 2ใบ แล้วก็ stand 2ใบ draw trigger 4ใบ แล้วก็ heal 4ใบครับผม ก็อาจจะสงสัยว่า เอ้าทำไมไม่ใส่ cri หมดเลยใส่ stand ไปทำไม ต้องบอกก่อนว่าแค่สายเนี้ยมันเป็นของเหลือจากที่ผมมีอยู่ ผมก็เลย เอามาจัดเป็น deck อีกทีนึง ก็จะทำให้ trigger มันเป็นประมาณนี้ แล้วก็ของใน deck อาจจะมีบางใบขัดหูขัดตาบ้างครับผม แต่ว่ามันเป็นสายที่แบบว่า เฮ้ย ของกูเหลือวะเอามาจัดอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ได้ครับผม อ่ะ ก็ trigger เป็นอย่างเงี้ยผมก็ cri 6 stand 2 draw 4 heal 4ตัวเริ่มก็เป็นตัวหาเกรด3คือเราจะเอา break ride ขึ้นมาให้ได้นั่นแหละ ต่อมาเกรด1กันเลยครับผม มารอนไว้ตีหมื่นครับ2ใบ โจเซฟครับผมไว้ออกมาจากกองจั่วอันนี้มันเรียกค่อนข้างหนักเหมือนกัน2ใบแล้วก็มีตัวหนึ่งพิเศษหน่อยไม่ติดชื่อ โซบา2หงาย dam 2ครับผมเพื่อมาใช้ dam ต่อนั่นเอง แต่มันไม่ติดชื่อ แต่อย่างน้อยมันถูกเรียกมาก็ยังใช้ได้ครับผม แล้วก็เจ้าโล่ที่มาช่วยการ์ดตามชื่อริเบอร์3ใบเลย เล่นแน่นหน่อยเพราะว่าการ์ดมันไม่ค่อยพอ deck นี้ครับผม แล้วก็ PG 4ใบครับผม จะไม่ใส่ควินวอลเหมือนเดิมนะ เนื่องจากใส่ควินวอลแล้ว dam มันไม่พอใช้ครับผม ก็เกรด1ก็ทั้งหมด 1 2 4 4บวก6 4 6 10 14ครับผมก็14ใบตามนี้เลย ต่อมาเกรด2ครับผม เกรด2ก็บอกแล้ว deck นี้เป็นสายเน้นเรียก แล้วก็เน้นป้องกันค่อนข้างมาก ก็จะมี S card ครับผม S card 4ใบเลย ใส่เต็ม เนื่องจากเอามากดตอนต้นเกมเองบอก เฮ้ยการ์ดเปล่าไม่การ์ดเราเรียกนะ อะไรอย่างนี้ แล้วก็ ตี12ผมโจเซฟ4ใบ สุดท้ายก็จะเป็น เจ้า อะไรวะกาลาทินยืนหมื่นครับผม4ใบ3ใบ แต่บางคนจะใส่เป็นบัตเตอร์เบดแทนก็ได้นะ ถ้าบัตเตอร์เบดเหลืออย่างเงี้ยครับผม แล้วก็ใส่ตัวหงาย dam แทนเจ้ามารอนหรืออะไรก็ได้ครับผม ก็เนื่องจากเราไม่เหลือ ก็เราก็เลยจัดไว้ประมาณอย่างนี้ และสุดท้ายกับเกรด3ครับผมก็จะเป็นแกนสล็อต2ใบ หอกศักดิ์สิทธิ์ครับผมอีก2ใบ และสุดท้ายก็จะเป็น Holy Shine ครับผม4ใบอ่ะ skill ทีละตัวแกนสล็อตเมื่อถูก break ride ก็บวก 5,000 ให้3ตัวเนาะ เจ้าหอกศักดิ์สิทธิ์ก็เมื่อถูก break ride เขา1เปิดการ์ด2ใบบนถ้าว่างก็ call ลง rear guard เลย Holy Shine ครับผม skill ล่าง เมื่อลงเข้าสู่ช่อง vanguard เขา1เปิด top deck ครับผมก็ call ลง rear guard ได้เลย skill limit break ครับผมอ่ะ skill limit break ฟังดีๆนะอาจจะเข้าใจยากสักหน่อยแต่ก็ น่าจะเข้าใจกัน เมื่อ limit break เสียผมก็เมื่อตัวมัน ride ลงสนามมาปุ๊บปุ้งตอนหรือมันมีอยู่ในสนามอยู่แล้วก็ตาม เมื่อจบ turn ตอน end phase แล้วครับมันจะเกิด skill บอกว่า ให้เอาเกรด3จากใน soul มา ride ทับมันอ่ะเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวผมขอเก็บตรงนี้ก่อนอย่างเช่นอย่างนี้แล้วกัน ปุ๊บ สมมุติอ่ะตอนเข้า turn เราอยู่ในสภาพอย่างนี้ใช่ไหมเราจะ ride เราต้อง ride มันปุ๊บถูก ride ปุ๊บเอาเป็น break ride อะไรก็ตามแต่ ตีไปปุ๊บสุดท้ายตอน end phase ปุ๊บเมื่อจบ turn เอาใน soul มา ride ก็คือเอาตัวเนี้ยกลับมา ride อย่างนี้มันก็กลายกลับร่างเป็นตัว break ride ของมันหรือตัวไหนก็ได้แล้วแต่ แล้วก็เอามัน กลับขึ้นมือ ถามเอากลับขึ้นมือทำไมอ่ะ ข้อดีข้อที่หนึ่งครับผมคือมันทำ break ride ได้ทุก turn ติดติดกันเลยปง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  แล้วข้อดีข้อที่สองครับผมคือ มันสามารถ เจ้านี่มันสามารถดีดกลับขึ้นมือมาแล้วมันเป็นค่า cost ได้ PG ได้ถ้าสมมุติเราตอนที่เราไม่อยากใช้แล้วหรือว่ายังไงก็ตามครับผมก็อย่างน้อยก็มีการ์ดหนึ่งใบไว้ทิ้ง PG ได้ก็ถือว่าดีครับผมก็ มา ดู skill เจ้า Holy Shine ไปแล้วมาดูที่การเล่นกันดีกว่า เริ่มเหมือนเดิมครับผมเริ่มจะเป็นกระต่ายก็ได้นะถ้าใครมีแต่ทางเราไม่มีอย่างที่บอกไว้แล้ว อ่ะผมอยากให้เป็นเจ้านี่จังเลย จึ๊บ ride เป็นโจเซฟอะไรว่าไปตีกันไปตีกันมาว่าไปครับผมเกรด2ผมมีตัวเลือกให้2ตัว ถ้าตัวนี้กดเขา หรือเป็นเจ้านี่ก็ได้ไว้ป้องกันให้เราหนาหน่อยอะไรประมาณนี้ แต่ผมอยากได้ประมาณ อ่ะผมเอาเป็นแบบเจ้านี่เลยกด ไว้กดเขา ปุ๊บ ตีไงว่าไปสมมุติฮิตคว่ำหนึ่งเปิดปุ๊บได้เจ้ากาลาทินออกมากาลาทินยังตีต่อได้อะไรได้ประมาณนี้ อ่ะต่อมา stand ปุ๊บ draw อะไรเสร็จแล้ว ride phase ครับผม จริงๆผมอยากให้มันมี break ride ขึ้นมือ ผมก็หา break ride แล้วกันเจ้าตัวนี้ก่อนปุ๊บ เจ้าตัวนี้ก่อนแล้วก็ตีไปตีมามันจะไม่มีอะไรจนกว่าจะ limit break ได้ครับถ้า limit break ได้ก็ดี limit break ปุ๊บนะเดี๋ยวผมขอจัดสนามแป๊บนึงตอน limit break ขอเป็นประมาณนี้ สนามตอน limit break ตอน limit break อ่ะเผื่อเราเอาเจ้านี้มาหงาย dam วางไว้ฝั่งนี้แล้วกัน แล้วก็มาลอนโอเค เป็นประมาณนี้แล้วกัน สมมุติเรา limit break แต่ว่าเกมเรายังได้เปรียบเขาอยู่แล้วกันเนาะอันนี้เป็นเทคนิคเลย เราก็ผมจะถ้าผมมีบนมือมี2ตัวเลือกให้2ตัวเนี้ย ผมจะเลือกออก break ride อีกตัวหนึ่งไล่ทับมันก่อนบวก 5,000 ให้3ตัวบวกให้ตัวนี้กับฝั่งนู้นอีก2ตัว ปุ๊บตีสมมติเอามันมี stand ใช่ไหมผมเอาข้างนี้ตีข้างนี้ก็เป็น 12,000 22,000ตีบุ้งว่าใบนี้มันเป็น 15,000เนาะแล้วก็ van มันตีมือบวก 3,000 2,000 อยู่แล้วก็เป็น23,000 จาก break ride 27,000อะไรว่าไป และสุดท้ายก็จะเป็นข้างนี้จาก 17,000 ก็จะกลายเป็น 27,000 ตีอะไรว่าไปเสร็จปุ๊บ ใน turn ต่อมาเราอาจจะได้ heal หรืออาจจะได้อะไรก็ตามแต่ว่าพอเข้า turn เราปุ๊บเราสามารถ break ride ได้ผมจะเลือก break ride แล้วผมจะเลือก break ride เป็น Holy Shine อ่ะสมมุติเราเสียสนามไปเป็นประมาณ อย่างนี้อย่างนี้ โอเคเสียสนามไปประมาณนี้ อ่ะแล้วเรามีตัว Holy Shine ปุ๊บ ลงมาตอน limit break 4ปุ๊บ อัน break ride ก็เขา1เปิด2ใบก่อน อย่างเปิด2ใบอย่างโชคดีก็ เจอเป็นประมาณนี้ประมาณอย่างนี้ เปิด2ใบปุ๊บจาก break ride เป็น2ใบอย่างนี้ผมก็จะลงปุ๊บปุ๊บ soul blast soul blast อย่าไป soul blast เกรด3ทิ้งนะ soul blast เกรด2เกรด1อะไรทิ้งไปก็ได้ soul blast ปุ๊บจั่ว1ก่อนปุ๊บ แล้วก็ skill Holy Shine คว่ำ1ครับผมคว่ำ1เซต เราก็มีโอกาสเปิดอ่ะ สมมุติโชคดีโชคดี ไม่รู้โชคดีโชคร้ายลองดูปุ๊บ ผมไม่อยากเอาตัวนี้เลยมันต้องใช้ blast อ่ะเป็นมาลองนี้แหละ ลงปุ๊บ จริงๆมันต้องกะการใช้นิดนึงครับว่าจะใช้ blast ประมาณไหนแล้วก็ลองจะหงาย dam ประมาณไหน จะได้รู้ว่าในอะไรเพราะมันไม่มีตัวเติม soul ที่ดีเท่าไหร่ อ่ะลงมาอย่างนี้ก็เท่ากับว่า turn นี้ได้เรียกพวก อ่ะสมมติเราก็ตีตีไปตามปกติ ที่ตีอยู่อะไรนี่ก็ได้ stand ปุ๊บตีใหม่ตีตีอะไรว่าไปจบ turn ปุ๊บ มันบอกให้เอาเกรด3อะไรที่เราก็เลือกได้เฮ้ยสนามเรามีเยอะว่ะรอบนี้ ตัวนี้กลับขึ้นมา ride ปุ๊บและตัวนี้เด้งกลับขึ้นมือ มันจะเทคนิคคล้ายๆพวกเงือกครับเด้งไปเด้งมา แล้วพอเราเข้า turn เรา stand มาใหม่ stand มาใหม่ปุ๊บสมมติสนามเราไม่ถูกทำลายเลยเขาอัดมาเราอย่างเดียวเลย แล้วก็ Holy Shine ride ใหม่แล้วมันก็จะบวกพลัง เหมือนเดิมก็ได้ยังไงก็ได้ครับผมก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นการ วน break ride ทำให้มันปลายเกมมา break ride ได้เรื่อยๆครับผมก็ ทดสอบมาแล้ว โหดมาก เบรกทุกรอบเลย เบรกไปเบรกมา เบรกไปเบรกมา ถ้าสมมุติตัวไม่พอหรือตัวขาดจากการโดนยิงนะผมก็สามารถเอาเป็นตัวเรียกเพื่อนก็ได้ ถ้าสู้กับ clan เผา แต่ถ้าสู้กับ clan เผาเราไม่ได้ ก็ตัวเสริมพลังเลยครับผมเก่งเหมือนกัน ก็สุดท้ายแล้ว ก็ขอบคุณมากครับติดตามกันโดยตลอด ถ้าชอบกดไลค์อย่างเช่นเคย ติดตามกด Subscribe ครับผม แล้วฝากเพจเราด้วยมังกรไฟไทยแลนด์จะมีคลิป deck profile battle แล้วก็ข่าวสารต่างๆ งานแข่งต่างๆ รีวิวต่างๆ มากมายมาให้ดู และก็สุดท้ายก็ขอบคุณร้าน CJR เมกาพลาซ่าชั้น5ครับผมที่เป็นผู้สนับสนุนเราเป็นทางการ วันนี้เราไปแล้วครับผม สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม